สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ความสงบ สยบได้ทุกสิ่ง ผู้ฟังทุกท่านครับ ความสงบปัจจุบันนี้เป็นที่ปรารถนาของคนทั้งโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผืนแผ่นดินใดประเทศไหนก็แล้วแต่ ล้วนแล้วแต่กระหายต้องการจะได้ความสงบ หลายประเทศมีสงครามกลางเมือง ประเทศเพื่อนบ้านของเราใกล้เคียงก็มีเรื่องราวต่างๆวุ่นวายเต็มไปหมด ความสงบสุขแทบไม่ต้องพูดถึงครับ ย้อนกลับมายังตัวของเราตัวของผู้พูดหรืออาจารย์หน่องเองก็รักแล้วก็มีความสุขมากๆกับการแสวงหาความสงบ มีคำกล่าวที่บอกว่า จิตใจที่ไม่ว้าวุ่นไม่รุ่มร้อนทำอะไรก็ราบรื่นและรุ่งเรือง เป็นถ้อยคำที่เล่นคำได้ไพเราะนะครับก็เพราะว่า ท้ายที่สุดแล้ว ถ้าตามหลักศาสนาพุทธขออนุญาตพูดถึงนะครับพระพุทธองค์ท่านก็สอนให้เรานั้น แสวงหาความสงบร่มเย็นด้วยการสงบนิ่ง ควบคุมตนเอง มีสมาธิมีสติในการที่จะดำเนินชีวิต การที่เราเข้ามาดูแลจิตใจของเราให้ไม่ว้าวุ่น ไม่ต้องไปรุ่มร้อน เห็นอะไรก็แล้วแต่มีการพิจารณา ยอมรับ มีการปรงมีการปลดปล่อย ผู้ที่ดำเนินชีวิตในลักษณะแบบนี้ จะร่มเย็นจะเยือกเย็นจะสง่างามครับ ในอดีตนั้นตัวของผู้พูดชอบแสวงหาอะไรก็แล้วแต่ เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งความสุข โดยไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วอุปกรณ์หรือเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีนั้นน่ะมันอยู่ที่ตัวของเราเองนั่นคือจิตใจ พอผ่านการกระบวนการโปรแกรมฝึกจิต เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับการฝึกทางด้านจิตเรื่องของ mindset ปรากฏว่าค้นพบว่าแท้จริงมันอยู่ที่ใจเราต่างหากครับเมื่อเราสามารถควบคุมดูแลบริหารจัดการจิตใจของเราไม่ให้ว้าวุ่นไม่ให้วอกแวกไม่ให้ปรุงแต่งไม่ให้ฟุ้งซ่านปรากฏว่าความรุ่งเรืองความราบรื่นต่างๆความสงบมันเข้ามาในชีวิตได้อย่างประหลาด ดังนั้นทุกๆท่านครับไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ ชีวิตต้องดำเนินต่อไป เราต้องดูแลความคิดของเราแสวงหาความสงบง่ายๆสบายๆนั่นคืออยู่กับตัวเองแล้วทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาอย่างสร้างสรรค์จะเห็นได้ว่าช่องทางในวันข้างหน้านั้นยิ่งใหญ่และสง่างามยิ่งครับความสงบสยบได้ทุกสิ่งด้วยจิตใจที่ไม่ว้าวุ่นไม่รุ่มร้อนทำอะไรก็ราบรื่นและรุ่งเรือง ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ